แซ่บบ่น้องวันใหม่ ปูปลาร้า
แซ่บ เผ็ดเอาก่อนเลย เพราะว่าน้องไม่กินก่อน ทนบ่ไหวมันบ่เคยกินเลย
<laughs>
สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีครับพบกับฮักเด้ออีสานบ้านเฮามื้อนี้เฮามากินหยังวันน้องวันใหม่
เราจะมากินส้มตำปู
ปู <laughs> ส้มตำปูปลาร้าครับผมอ้าวมีหยังกลับเนี่ย
ปลา กับ ปลาหมึ
ปลาหมึกย่างครับผมปลาหมึกย่างตัวใหญ่นี่
ก แคบหมู ตีนไก่
โอเค
แล้วก็มีหลายอย่าง
ผักกันนี่ล่ะพี่น้องผักชีลงผักชีลาวล่ะว่านี่ล่ะเอา นี่ปลาหมึกนี่ ปกตินี่ซื้อมาตัวใหญ่เลยนะครับนี่ตัวใหญ่เลยแต่ย่างไปย่างมาหดพี่น้องเลย <laughs> ปลาหมึกมันหดโตเอามาแซ่บๆกันครับพี่น้องครับก่อนไปกินไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฮาด้วยครับเด้อนะครับเอามาแซ่บๆกันครับพี่น้องครับผมมา แซ่บๆครับ นี่นะ กับปูอะไร
กินจังได๋เนื้อนี่
กินได้ก็กิน แต่ระวังมันคาคอเลยเนี่ย เอาอยู่บ่สิกินบ่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่ แซ่บบ่น้องวันใหม่ ปูปลาร้า
แซ่บ เผ็ดเอาก่อนเลย เพราะว่าน้องไม่กินก่อน ทนบ่ไหวมันบ่เคยกินเลย
<laughs> บ่เคยกินเลยเห็นปะ ครับพี่น้อง เอาผักไป ผักครับผักชีลาว
ช่วงนี้อากาศร้อนหนอนมาเลย จัดน้ำมาด้วยพี่น้อง โอ้ยหน่อมือไปถึงยังหรอกขี่มึกขี่ยัง มือไปถึง
ปลาหมึกเนาะ ยังปลาหมึกเลยบ่เป็นหยังลูก
อากาศร้อนจัดน้ำเย็นมาเลย
<laughs> มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง
ร้อนร้อน ร้อนเอาแห้งอบเอา
แล้ว ชื่อครึ้มมากนะฝนก็ได้
แม่นอยู่
มันฝนสิตก
ฝนตกนี่ ง่ายไปกลางเดินนั่นเด้
เอาลูกเอา น้ำจีนใส่อีกเนาะ มื้อนี้สมทรงคือว่ามากวนเนาะ <laughs> ปกติ เพราะว่าเลี้ยงมานะครับผมมาหน่อย ปกติแล่นตำหน้าตำหลังบางคลิปเห็นบ่ครับ เขาไปเบิ่งย้อนคลิปเด้อคลิปอันก่อนหน้านี้นะแล่นตำยังล้มพยุงมายังไปทั่วทีบ <laughs> ตำถาด กับข้าวอาหารเนี่ย <laughs> ย้อนไปเบิ่งหรอครับ จำน้ำมึง น้ำจิ้มคือน้ำนี่ละน้ำปลาร้าเนี่ยพี่น้อง
ดังดี
แซ่บๆน้องวันใหม่ กินมันถากหรือเปล่า <laughs> เอาไว้ปลูก ของไม่ ของแถเลย <laughs> กินน้ำกินนี่ที่นะไม่ต้องมาเผ็ดเนี่ย <laughs> เก่งครับเพิ่นมักตำบักหุ่ง เมื่อก่อนนี่เพิ่นก็บ่ค่อยกินนะครับอัน ตั้งแต่เอามาถ่ายคลิปนำก็เป็นเพิ่นก็มักไปเลย ตองแล้วก่อนบ่ค่อยอยากกินเนาะลูกเนาะ พอมาถ่ายคลิปนำดูๆเอา
อยู่บ้านย่านี่น้องนายก็เป็นกินบางครั้ง
กินกับหมู่บ่
แม่น ออกเงินกันซื้อผู้ละ10 20 บาท ตำบักหุ่งเพิ่นขาย40
ขาย40พุ่น ถ้วยน้ำนัว โอ้นึกว่าย่าตำให้กิน บ้านใดก็ตำให้ บ้านไม่ยังเกาะ
ต่อย
บ้านแม่ต้อย แม่ต้อยกลางบ้านนั่นบ่ <laughs> แม่ต้อยบื้อบ้านบ่
นั่น
แล้วตำแซ่บบ่
แซ่บ
แม่ต้อยอันกลางบ้านบ้านน้องญ้อพี่น้อง เพิ่นมักไป กินอยู่หั่น กินกับผู้ใด
ฟ้าใส
ฟ้าใส ฟ้าใสก็ไผอีก
แค่นั้นแหละ
ฟ้าใสเอมี่
เนี่ย
เอมี่บ่กิน
ไปกูขัน
ฝากหาอันนี้ดิฝากหาอันฟ้าใสดิขึ้นหอดหมู่อยู่บ่ หมู่เก่าไหมฮะ ฝากหาติ ขึ้นหอดอยู่
โควิด
ได้ ไปหากันบ่ได้เนาะ โควิดระบาดอยู่คนละจังหวัดกันไปหากันลำบากเสมอ ถึงสิอันโรงเรียนเฮานี่เปิดเทอม ก็ไปหากันบ่ได้เนาะ
ฟ้าใสอยู่สตึกเด้
ฟ้าใสอยู่สตึกฝากหาภาพฟ้าใสเด้อฟ้าใสอันแต่เบิ่งคลิปนี้ของน้องวันใหม่ก็ วันใหม่บอกว่าขึ้นฮอดเนาะมีฟ้าใสมีเอมมี่แม่นบ่ อ๋อ ส่งไปหาติ เอ้าส่งความรักไปหา ฟ้าใสเอมมี่เด้อน้องวันใหม่ขึ้นฮอดเนาะลูกเนาะขึ้นฮอดบ่ หมู่เพิ่นติครับหมู่สมัยเรียนอยู่อันอนุบาล
อนุบาล3บ่แม่นบ่
อนุบาล3ครูหยังก็สอนอนุบาลชื่อคุณครูอิหยังนะ
กูปอ
ครูปอชื่อจริงเพิ่นชื่อหยัง
บ่ฮู้
เอ้าเรียนเป็น
ครูบ่บอก ย้าน
ย้านหยัง
อุ๊ย โอ้ละเมอเว้าว่าย้านหยัง
อยู่ห้องอันสนิทกันกับหมู่ชื่อหยังอยู่ห้องสนิทกันกับหมู่ชื่อหยัง ที่หนูสนิทที่สุดนะ
บ่มีไผสนิท
บ่
ตอนนี้บ่คิดถึงหมู่ห้องเดียวกันเลย
บ่เล่นนำหมู่ห้องเดียวกัน
ฮะ บ่คิดถึงหมู่ห้องเดียวกันเลย
<laughs> คิดฮอดก็เมือบ่ได้เนาะ
บ่ได้คิดฮอด
<laughs> บ่ได้คิดฮอด บิวตี้ได้คิดฮอดอยู่บ่ บิวตี้กับหมู่สนิทบ่ลูกบ่
อืม
สนิทบ่
สนิท
บิวตี้ผู้หนึ่งฝากหาบิวตี้โอ้เนาะ โลกหมดก็สิพาไปเยี่ยมไปยามนะลูกเนาะหาปู่หาย่าหายายหาเอื้อย เอื้อยชื่อหยังเอื้อย เอื้อย
แก้ว
เพิ่นมีเอื้อยอยู่ครับเอื้อยก็อยู่บ้าน ฝากหาเอื้อยจั่งซี้
เบิ่งหรอก
<laughs> ฝากคนมื้อนั้นไปหาเอื้อยหายายเบิ่ง
ฝากหายายเบิ่ง
ฝากหายายเอ้า ยายว่าซั่น สิฝากหยังไปหายาย ยายมักเฮ็ดหยังมักเล่นหยัง <laughs> เอาฝากเบิ่ง ยายเบาๆแหน่เด้อเรื่องหยังเกาะ ฝากหายายติ
ฝากแล้วเมื่อกี้
ฝากว่างเลย ยายมักเล่นหยังเกาะ ฮะ ช่วงนี้เห็ดก็ออกหลายเด้เนาะ อยู่ตลาดนี่ก็ มีป่าเก็บบ่เนาะแถวนี้ จักเห็ดหยังเอามาคัดบ่เป็น แต่เห็ดออกหลายเด้ แถวบ้านว่าเขาเจ้าไปเก็บ แม่นบ่
หยังนะ
เอ้า เห็ดโอ้เรื่องเห็ด
อืม
โอ้ยขอโทษขออภัยครับ
อุ้ย
อิ่มบ่ กินกรอบมาก
เอามีแล้ว
เอาบ่ โอ้
ปู ปูกระดอง
ขอหยอดเนาะ ต้องมาจำน้ำปลาแดก มันนัวดี บักทั่วบ่ อืม อืม
แกแม่ตื่นไป
มา อืม
ยังบ่ทันตกพื้นกันพี่น้อง
อืม
ตกถาดติ
ว่านั่นอัน ท่านผู้ชมใช่ไหมล่ะคือไม่ได้กินเลย
หิว
นู่น หวานเพิ่นแน่ ผู้ถือเป็นเบิ่งเฮาไหม
เอาปิดคิดแล้วบ่
ยัง
ยัง
ยังไม่ได้ปิดกินอยู่ แล้วกินเถอะ
หิว หิวเขา หิวเขา มาเลยพี่น้องตีนไก่แซ่บแซ่บนัว นัว
อืม อืม
ปลาหมึก ตอนที่ซื้อมาใหม่ๆมันคือ
ตัวบังไง
ใน3 นิ้ว 3 นิ้ว แต่อันอยู่เป็น2 นิ้ว โอ้เสือเท่ เสือเท่ บ่เคยกินตับหงมาก่อนเลย ว่า
เกี่ยงพิลิน
พี่น้อง น้องวันใหม่มีคำถาม เอาพ่อต้นพ่อต้น ขอถามนะ
ถามหยังเนาะ
มุกเด็ดนี่ มุก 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 ถามนะ
อ๋อ มุก
เดี๋ยวคิดก่อน
อ่ะ โอเคละ อ่ะ เอานะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ การอยากการกินของพวกเฮานะ ส้มตำปูปลาร้า
ครับ ค่ะ
นี่แหละส้มตำปูปลาร้าครับ เดี๋ยวเนี่ยปลาหมึกย่าง กับตีนไก่เนาะ นะครับผม ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้นะครับผม ขอให้พี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนมีความสุขความเจริญนะครับ ห่างไกลโรคห่างไกลภัย ออกข้างนอกก็ให้ระมัดระวังตัวเจ้าของนะครับเนาะ ให้ห่างไกลโรคนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ
ขอให้มีแฮงโชคดี ถืกเลข ถืกเลข
สวัสดีครับผม พอแล้วป่ะ <laughs>